สวัสดีครับ วันนี้นอกเหนือจากการปล่อย iOS 14.5.1 ออกมาให้อัปเดต เพื่อแก้ไขบั๊กสำคัญเรื่องการอนุญาตให้แอปขอติดตาม แต่รุ่นเก่าเราไม่ทิ้งครับ Apple ยังปล่อย iOS 12.5.3 มาให้อัปเดตกันด้วยครับสำหรับ iOS 12.5.3 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 12.5.3 คือ 16H41 ครับ การอัปเดตครั้งนี้ Apple ไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ หรือความสามารถอะไรใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ แต่เป็นการอัปเดตสำคัญเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ iOS ในส่วนของ WebKit ที่ใช้งานในแอป Safari ครับ โดย Apple บอกว่าป้องกันเนื้อหาบนหน้าเว็บไซต์ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์ร้ายในการควบคุมและสั่งงานครับ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดใน iOS 12.5.3 ที่ Apple คอยอัปเดตป้องกัน และปกป้องผู้ใช้อย่างต่อเนื่อง เมื่อพบว่ามีความพยายามใช้ช่องทางใหม่ๆ ในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ ขโมยข้อมูลของผู้ใช้ หรือสั่งงานเครื่องโดยที่ไม่อนุญาตครับ แนะนำให้เพื่อนๆที่ใช้ iPhone และ iPad ในรุ่นที่รองรับทุกคนอัปเดตกันเลยนะครับ อัปเดตกันแล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ